วันที่31กรกฎาคมครับผมวันสุดท้ายของเดือนสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจในทุกๆส่วนก็ต้องรับสภาวะในช่วงสิ้นเดือนในแต่ละครอบครัวก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมครับในส่วนของการทำงานหนึ่งสิ นายจ้างก็ต้องเป็นวันที่ต้องจ่ายเงินลูกจ้างแต่ว่าทำมาตรฐานแล้วก็บางบริษัทยังสิ้นใจกันประมาณยี่สิบเก้ามสิบเนี่ยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสวันเงินเดือนออกหลายคนก็ได้รับเงินแต่ว่าหลายคนก็ได้ใจเงินในช่วงช่วงสิงเดือนแบบนี้นะครับ ธรรมดาล่ะครับหาดใใส่ไปนะำมันมันมัน,มนเขาเรียกว่ากลไกทั้งสังคมมันจะจัดทุกอย่างให้มันสมดุลคนเห็ดหลายกับเมื่อยหลายเขากะอาสิีใดหลายแต่อาดสิต้องลุทุนหลายหรือแปดรับคนเสียงหลายนะฮะเข้าใดหน่อยเข้ากะซีกับเมื่อยห,หลายซ้ำเขานะครับฉะนั้นมัน ถูกยางมันคพิตอบนะมันเท่าสิไอาศัยได้เรื่องโชคชะตาวาสนานี่บ่ได้นะครับผมผมก็เช่นเดียวกันครับก็ทํางานอยู่สารคามนะครับหนูว่านไปขนแกนมาถาวักะกลับมาหอดบังประมาณสองทุนนะครับคืนตอนนี้ก็ยังมีการเตรียมในส่วนของพื้นที่ที่จะรองรับ สมาชิกใหม่ทั้งเก่าและใหม่ที่เราจะประุมนิเทศกันวันที่8นะครับปฐมนิเทศกันวันที่8สิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะกรสิได้เริ่มซ้อมกันซึ่งในกิจกรรมปรุมนิเทศเราก็จะมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีการต้อนรับอย่างเป็นทางการแนะนำ ในส่วนของพื้นที่ที่เราจะมาอยู่อาศัยในช่วงซ้อมนั้นก็คือบ้านพักนะครับว่าห้องน้ําอยู่ตรงไหนห้องนอนอยู่ตรงไหนห้องซ้อมอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนนะฮรับที่หลับที่นอนกันนอนกันยังไงกินกันยังไงเราจะมาทําความรู้จักกันในวันแรกนะครับแล้วก็ตลอดถึงการเดินสายนะฮะทุกคนจะได้ดูแลกันแบบไหนนะครับเราต้องทําอะไรหลักการใช้ชีวิตการทํางานในวงมลํา ะครัก็แค่ภาพเช้านะครับภาพบ่ายของวันที่แปพอดีผมมีงานคอนเสิร์ตอยู่สารคามครับผมก็ผมก็เตรียมพื้นที่ที่จะรับน้องรับเด็กครับก็เตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้นะครับห้องนอนก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดแต่ก็พักรวมนะครับห้องน้ำสะดวกสบายนะครมีโรงอาหารมีย่างแบบชัดเจนนะครับ วันแรกที่เรามาเนี่ยเราก็จะได้ช่วงท้ายกิจกรรมปันทูนิเทศนี่ครับเราก็จะมีการาแบ่งเวนกลุ่มเพื่อรับผิดชอบทําความสะอาดบริเวณบ้านพักนะครับกระสิบแบ่งเวนนะฮะซอยกันทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะครับวัดจัดนะครับซ่อม เดอนปลายเดินกันยาก็ได้เปิดป้งก็ได้เดินสายนะฮะเดินสายหอดีทุกหน้าเขากกลับ,บขึ้นมาเก็บสิ่งเก็บฟองตัด,ดชุดตัด,ดเสื้อผ้าอาพรอนไม่ลแบบ้วกันสิงหากระลึงซ้อมกันดีจะวนอยู่แบบนี้นะฮะปีนี้ก็ัเป็นปีที่สิบแล้วครับของมะล่ำใจกันลอยนะครับปีที่สิบเส้นทางเส้นทางบอกเรื่องราวครับทุย่าง มันมีคุณค่าอยู่ลึกๆอยู่ในใจเฮาซึ่งเป็นผู้ที่สางมันถึงมานะฮะต้องเดินหน้าเจ้าภา,าพก็ต,ต้อง่วงได้ครับก็ต้องเป็นจังหมดเน้นเอียงสิเกิดขึ้นกับผมเอาข้อคำประกันกามามีผลงานที่ดีนะฮะตอบแทนพี่น้องตอบแทนพี่น้องบอให้ผิดบังอย่างแน่นอนนะครับเจ้าภาพพี่จองไว้ ปีเจ็ูนย์ก็เกือบร้อยงนนแล้วนะครับที่จองไว้นะฮะซอนแดอร์สำหรับปีหนานนี่คือต็ดนะ6กเก้าครับผมขอบคุณทุกแชร์ทุกไลฟ์นะแล้วก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มติดก็คือวันที่สองเนี่ยฮะมือมือคืนสอบมือฮื้อไม่ไสดกลุ่มติดนะครับพุ่งมือฮื้อนะครับมีมีไลฟ์สดกลุ่มติดนะครับก็หนึ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบาทนะครับไลฟ์สดกลุ่มิดอีพีที่หา มัขึ้นผมกับเขาไปคุยในกลุ่มนะครับแต่ถ้ามีเวลาบ้างๆที่นอกเหนือจากงานหนังเสียนะครับหรือเวลาคับรถคือสิ่งที่ผมจะคุยกับทุกคนได้คือเวลาขับรถนะเพราะว่าถ้าไปหอดถ้าอยู่ในบริเวณบ้านพักก็จะทํานั่นทํานี่นะเดี๋ยวนี้ก็มีงานสมบํารุงระแคะงานตัดฉุดระแคงานเคลียร์พื้นที่นะครัะนะครับขันมาลุงแรมอย่างเสียก็ต้องเบิ้งงานซอยคุโนโอนะครับแอยู่ในรถแบบนี้ก็สิเดืดร้อยมาก ไล่สดบอกกันซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมดเลย110บาทครับผมสนับสนุนกันเดิมนะับผู้ใดที่เคยซื้อกันมานะครับซื้อกันมาตั้งแต่ EP แรกสมัย2 5 6 3นะครับาบางคนบอกว่าซื้อมาทุกสามสี่ปีแบบบังเทือได้เบิ้งแนบอด้เบิ้งแน่แต่ก็สนับสนุน อันนี้ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับซึ่งเราได้กําลังใจจากทุกท่านมาได้ทุนจากทุกท่านมานะครับผมเก่ามาลงทุนมาจัดสรรน,นะฮะให้การแสดงมันมีสิ่งดีๆนะครับมีโชี่มีคุณคา่ามีคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะนะฮะได้มีความสุขไปกับการแสดงนะครับเพราะว่าการจัดการแสดงเนี่ยมันกับมีค่า,าใจนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการหล่อเลี้ยงรูปวงในช่วงปิดฤดูกาลคือปีนี้ผม ผม,ผมพลาดแต่แ,ตแตในในความผาดมันก็มีโอกาสนะครับคือปกติแล้วถ้าถ้าปิดฤดูกาลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมก็ศิรับคอนเสิร์ตนะครับก็จะไปในรูปแบบมิลิคอนเสิร์ตใจก็ร้อยนะครับแต่ก่อนเนี่ยรับแน่นสุกเสาร์อาทิตย์หรือบางครั้งก็ยังเดินสายแบบยาวๆอยู่นะฮะก็จะไปหยุดกันอยู่ดีก็คือสิงหานะครับช่วงซ้อมหรือไม่งั้นผมก็ไปต่างประเทศแต่ว่า,าปีนี้ ผมก็คิดว่าผมาคิดว่าโรงแรมหรือคาเฟ่หรืออย่างจะต้องดูแลหรอกอะมียอย่างอื่นที่ต้องเก็แต่เอาไปเอามาก็ยังดีมันก็ยังมีโอกาสอยู่ก็คือเราก็ได้สร้างงานในไลฟ์สดนี่แหละนะครับก็ยังมีผลงานดีๆเสริมให้ทุกคนได้ดูในไลฟ์สดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเราค่อยบางแผนใหม่ซื้อแลราครับขอบคุณครับผม ไลฟ์สดมันก็มันก็อจัดไลฟ์สดแบบนี้นครับที่บ้านพักเลยเดี๋ยวนี้คือผมทําเดทีทําสตูดิโอแบบถาวรเลยนะครับเพจสตูดิโอแบบตั้งเดทีไว้ตรงนั้นแบบไม่ลื้อเลยนะครับไม่ลื้อเลยแล้วก็สามารถแบบมีโชว์มีอะไรได้เพราะว่าคือถ้าเวลาไปเดินสายเนะี่ยมัน,มน มันทํางานทุก se, วันใช่ไหมครับแล้วน้องๆเขาก็ต้องหลับต้องนอนต้องเดินสายต้องเดินทางกลางคืนก็ต้องทํางานอีกบางทีการจะคิดโชว์ใหม่ทั้งก้อนมันเป็นไปได้ยากมันก็จะอาจจะมีแบบปรับปรับนิดๆหน่อยๆน,นะครับส่วนมากก็จะเป็นการแสดงแบบเดิมๆแต่แต่ว่าก็ก็คือแบบมันไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ทุก EP นะครับแต่ว่าไรสดที่บ้านแบบนี้ฮะมันได้เหตุเปลี่ยนใหม่ทุก EP เลยครับ ผมว่ามันดีนะบางครั้งมันก็ทําให้สมองเราได้ทํางานสมองได้ไล่ลืมร้อยสิบาทนะครับผมคงสิบบาทแพงเกินไปนครับผม พอบึงไปใส่จ้าไอ้ทูหาบึงหัดเลยพี่น้องอันผมโทูหาพ่อยิงบึงบ่ดติดโทูหานงแน่นแล้วว่าแน่นเอาเบอร์เพอบึงแม่แนวสั่งแน่นกับวาติดต่อยากเนี่ยวัเสิเกิดเรามายีพีนี่เพราะว่ายีพีนี้เราไม่มีแขกรับเชิญนะครับเป็นใจเันร้อยล้วน นั่นใช่มเลขหมายที่คุณเรียกยกำตวเหมาอีกครั้ sorry ูเชา้าตื่นเช้าครับเมื่อคือนนอนเร็ว คือน,นอนเร็วเมื่อเช้าก็เลยตื่นเช้าครับผมกดลิ้งที่ปักหมุดน,นะครับอย่างอย่าหึอสื่อบัตรเลยค่ะอย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอ่ะหลอกเข้าหลอกให้ทุกคนไปสื่อเราเอาประเด็นนั่นอื่นๆไม่เกี่ยวเราเอาการแสดงนี่แหละทุกคนต้องไปซื้อดูการแสดงนะไม่ได้มีประเด็นอื่นนะเออผมเปียบอย่างนี้เป็นประเด็นตลอดเลยเดียวกับว่าหากินน้าผู้น,นั่น หากินน้าผู้นี่หากินน้าประเด็นอันานั้นอันนี้อีกอย่าอย่าถ้าถ้าคิดแบบนั้นน่อย่าซื้อก็ต้องซื้อก็ได้ผมก็สีเห็ดตามที่ผมเห็นได้เไม่ทุกคนอย่าอย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหากินเรามีคอนเสื้อบอชีวิตผมบเคยมีคอนเทนต์หรอกสิ่งที่ทุกเหตุคนเห็นคือเรื่องจริงนี่แหละ เอาความสงบสุขไม่ถ้าไปไล่ในกลุ ere, <S <s <up Beij vrai> ่มอ่ะมันก็จะสงบอยู่เพราะทุกคนคือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็มีมารยาทต่อกันนะเนาะคือเข้าเข้ากันสีให้เกียิกันคือบางบางอย่างก็รู้แหละว่าเราอยากรู้อยากถามแต่ว่าคือคือขันคนมีใจต่อกันมันก็มีความยับยับยั้งชั่งคิดว่าอ๋อเดี๋ยวเฮ้าสิรู้สึกจังสันหนึ่งสีเป็นบ่อหักมันก็จะไม่ค่อยมีคำถามแบบนี้แต่นี่คือผมไลในเพจ เพื่อที่จะขายบัตรในกลุ่มนะครับขายบัตรอันนี้คือเอาการแสดงมามาแรกค่าบัตรนะครับ110บาทเรามีโชว์พิเศษสะดูดีทหารกล้าสะดุดีทหารหารเดี๋ยวเขาเสียหายมาเขามาหากินน้ำมันประเด็นหาสั่งประเด็นหากิน อันเ้ากรหากินน้ำผนัน้นผู้นี้อ่คือดอยค่ะคือผมเนี่ยแน่นอนผมไม่ได้อยค่าตัวเองอยู่แล้วคือถ้าผมไม่ไม่แข็งแรงพอทั้งร่างกายและจิตใจและความคิดเนี่ยผมบ่น้ำผ้าทุกอย่างมาจนหอดวันนี้มันก็ไม่ใช่คําตอบที่บอกว่าผมเก่งไปทุกนิติผมกระสิบบอกทุกคนอยู่เสมอว่ามันไม่มีอะไรครอบจักราวาลแต่ผมคิดว่าผมก็แข็งแรงพอในระดับหน,นึ่งอ่ะทิ่นนนี้มาสั่งทุกอย่าง มากนะเนาะมันกับอะไรจังกินที่สิเปห้ากินครับอีอย่างจังสีไหมครับผู้ฮักผู้นับถือกันอิหลีก็มีอยู่ผู้ไริคิดอาคติแต่ผู้คิดอาคติก็ดอยคาดอยคาเฮ้าวเฮา,า,า,าจังสันจังสี่เบาพอไม่พูดก็จะเหมือนเราไม่มีศักยภาพเหมือนเราไม่มีอะไรพอพูดก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้คำนึงถึงอะไรแล้วแหละผมบม่ได้คิดถึงยังเลยผมคิดเอาความเป็นตัวเองของผมนี่เหมือนเดิมใช้ชีวิตของผมในในสิ่งที่คือคือถ้ามันใช่มันจะโลง่งถามันไในเหตุในสิ่งเดียวคือผมที่ทําเนี่ยมันก็ทําเพื่อเพื่อประโยชน์เพื่อการมันคือการทำมาหากินผมเนาะอย่างเช่นผมมาไล่ขายบัตรก็ผมว่าผมจดัดไล่สมผมเลี้ยงลูกน้องผมผมทําคอนเสิร์ต ผมก็อยากให้คนดูอยากให้คนมาสนับสนุนเพื่อมีทุนไปหล่อเลี้ยงผมก็ต้องมาไล่โซดขายบาัตรเป็นบออแล้วแต่ละวันผมก็โพส์โพส์เพื่ออัปเดตความเคลื่อนไหวของผมจะมีคนมาแตง่งมวาแบบจะโพส์นั่นโพส์นี่หลายบางทีแคปชั่นนะ่ะถ้ามองอย่างสร้างสรรค์ผมเนี่ยก็เป็นคนที่สรรหาคําคมบางทีก็คือเป็นคําคมที่คิดขึ้นมาเองด้วยประสบการณ์บางทีก็เป็นคําแคปชั่นที่ได้มาจาก เห็นตามโซเชียลที่มันน่าสนใจเท่ากับมาเราก็มาอ่าส่งต่อเผื่อมันเป็นพลังให้กับทุกคนแต่กัความหมายแต่ละอันก็ชัดเจนแต่ว่าคนกับมันคือมันมีอย่างในใจมันก็สิบมาโยงมาคิดอย่างไปไเสผมก็ต้องโพส์อยู่แล้วผมเป็นยินฟูผมเป็น คือผมทํางานนะ่เนาะมันทํางานรักษาเสถียรภาพการทาแหลงของผมมันเป็นหน้าที่ของผมผมก็ต้องทําอันผูเบินบ่อเหยียดผูเบินนิง่งหรือผูเบินเอียงอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนแต่นี้มันก็เป็นพื้นที่ของผมมันก็เป็นสิทธิ์ที่ผมจะทําได้และเป็นสิ่งที่ผมควรจะทําเพราะว่าผมยังอยู่จุดนี้อยู่แล้วผมก็ยังทํางานอยู่ตรงนี้อยู่อย่างเช่นมาทําโรงแรมมาโปรโมทโรงแรมเอากับผมลงทุนไดยพ่านนั้นแล้วสื่อในมือผมก็มี ผมก็ต้องใช้ประโยชน์เองสิแน่นมอสัต์ครับผมก็ต้องมาโฆษณาหาคนมาผักโฆษณาให้คนได้รู้จักเผื่อมีคนมาใช้บริการเราก็จะได้มีใช่ไหมฮะถ้าไปจ้างอ,ออกที่นี่ถ้าไปจ้างเองียงเขากันยังไปเหตียดเลยอันนี้ตัวเองทําได้เองทําไมผมจะไม่ทาถูกไหมบางทีคนมันก็มันเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับเรื่องง่ายๆเลยซึ่งจีที่ผมมาพวดหรือเหตุดเอียงแต่ละอย่างผมก็ไม่ได้พูด ถึงประเด็นที่ก็มีแต่เรื่องการทำงานอันแถวเนี่ยกำลังมีคนมาถมมีคนมาพัฒนาครับ ถนน,นเส้นเดียวกัน,นกขาโรงแรมเขาเนี้พอดีท้าลึกเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าชุมชนหลังหมอ,มอพอพแบบสั่งถึงนะาเรียวจนผม,มงงคือผมก็ไม่ค่อยได้มาพอเดี๋ยวอยู่สารครามใน,นช่วงเดินสายก็คือไปเดินสายใช่ไหมครับเอ,อช่วงนี้เดี๋ยวอยู่ไม่อยู่บ้านมันก็ได้พอได้ไปทําธุระนี่นี่นั่นก็ได้เห็นโอ้จริงๆกับบ้านเขาไปจะเลินอยู่เดนเนาะอ่า หลายคนถามว่าทาไมโรงแรมผมไม่ไปสร้างอยู่ที่เหืองท่องเที่ยวหรือจังหวัดอื่นที่มันเศรษฐกิจที่มันน่าจะโตกว่ายา้ายผมอะครับยา้ายสวยผมบอกมาเป็นคนอยู่ใส่หให้ตายอยู่หันเป็นคนที่ไหนก็ให้ตายอยู่ที่นั่นความหมายบอไดบ,บอกบ่ได้หมายความตรงๆว่าเออเกิดอยุ่หนีมึงจะไปใส่เริ่มต้องตายอยู่หนีมงบ่มแมนหมายถึงว่าเราเราต้องรู้จักรัก บ้านเกิดพัฒนาแผ่นดินเกิดเออผมก็เลยตัดสินใจเอาเห็ยดยืมบ้านเ้านี้แหละย่างหน่อยบ้านข้กงกสิไดมีโลงแรมมีแขกไปไทยมา,ากสิไดมีโรงแรมไปตอนรับแขกแบบเิ่นมีญาติพี่น้นองมีผู้ใดมาเยียบเมืเองสารคามตังสิห้องกสิเดมีพื้นที่ของเ้าแบบนี้เห็ดแบบนี้ท,ทั้งสี่นะครับผมก็เลยทําอยู่ที่นี่ ถ้าถามว่ามันเบิกไหมมันก็พอใช้ครับมันไม่ได้เบิร์กแ,แต่กดคิดวาในในระยะยาว